โจ้และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนเวลาเอาหัวงัด วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนอดีตกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของ Free Fire นะฮะ นี่ดูจากการแต่งตัวซะก่อน ชุดนักโทษ ตึงๆ โคตรฮิตนะครับ เมื่อก่อนชุดนี้ต้องมาพร้อมกระเป๋าหมีคู่ใจด้วยนะ อ่า และไม่ใช่มีแค่ชุดนะครับ เมื่อก่อนนี่ต้องไปพร้อมท่านี้เลย ท่า dab ตึงๆ ยังจำได้เลยนะ ยิงกันเสร็จต้องกด dab ใส่ทักทายด้วย คือผมบอกเลยนะ ปัจจุบันเนี้ยใครมีท่า dab ใน ไอ ดี เนี่ย รู้ตัวไว้ด้วยว่าคุณไม่เด็กแล้วนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู skin ปืนอยู่อันหนึ่ง ผมตั้งชื่อให้ว่ามันเป็น skin ปืนสามัญประจำ ไอ ดี ครับ มันก็คือเจ้าสกาชมพู Cupid Love นั่นเอง นี่ เป็น skin ที่บอกเลยว่าผู้เล่นในยุคนั้นส่วนใหญ่เนี่ยต้องมีไว้ใช้ใน ไอ ดี นะครับ เพราะว่าค่าสถานะเนี่ยมันคือแจ่มมาก แต่ก่อนจะดูค่าสถานะเนี่ยมาดูการออกแบบบนตัวปืนก่อน มันจะเป็นสกาสีชมพูตรงชื่อเลยนะ แล้วก็มีลายหัวใจสีครีมนะครับ รอบๆนี่จะมีหัวใจโปรยอยู่ด้วยนะ อ่า มันเป็น skin ที่ออกมาต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ค่าสถานะของ skin นี้ก็เรียกได้ว่ามาสุดทางแล้วนะ บวกลั่นสอง damage หนึ่ง ลบระยะหนึ่ง คือจะสังเกตได้ว่าสกาในยุคใหม่ๆเนี่ยค่าสถานะก็จะไม่ต่างจากกระบอกนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันดีสุดแล้วนั่นเอง และผมก็เชื่อว่ายังมีคนใช้ skin นี้ตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันนี้แน่นอน ใช่ไหมครับ ใครยังใช้อยู่ก็ช่วยกดไลค์รายงานตัวกันนิดนึงนะฮะ ข้อดีของ skin นี้นะครับ นอกจากค่าสถานะเนี่ยก็คือมันมีขนาดที่เล็กนะครับ อย่างถ้าเกิดผมเอาไปเทียบกับสกาดำเนี่ย จะเห็นว่าค่าสถานะแทบจะเหมือนกันเลยนะ สกาดำมันลั่นสอง damage หนึ่ง ลบ max ส่วนสกาชมพูเนี่ยลั่นสอง damage หนึ่ง ลบระยะ แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยก็คือสกาดำอ่ะมันมีขนาดที่ใหญ่ครับ ดูตอนถือนะ เนี่ยกระบอกเท่าฝาบ้าน เวลาเราถือยิงในมุมที่แคบๆเนี่ยมันอาจจะบังสายตาทำให้เรามองศัตรูไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องขนาดเนี่ยสกาชมพูน่าใช้กว่าแน่นอน เวลาสะพายหลังก็ดูไม่เกะกะด้วยนะฮะ
Okay.
ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสกาชมพูกัน ไม่ได้ไปแค่กระบอกเดียวด้วยนะ ผมจะพาไปเล่นพร้อมกับซองไฟครับ นี่คู่นี้บอกเลยตึงๆนะเมื่อก่อนซองไฟสกาชมพูฮิตกันมากนะครับ ซองไฟเนี่ยจะออกมาก่อนประมาณครึ่งปี แล้วก็ตามมาด้วยสกาชมพูทีหลังนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันคู่ตำนานในยุคสมัยเก่าที่ผมเลือกมาเล่นในวันนี้ มันจะเป็นยังไงกันบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนไปเนี่ยกดแดบก่อนหนึ่งที <laughs> เดี๋ยววันนี้ยิงใครได้นะผมกดดับใส่ทักทายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ skin ปืนเก่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเอามาเล่นในปีปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า นี่เป็นไงดู airboard ซะก่อนสังกะสีติดไฟ เป็น skin ที่เข้ากับยุคสมัยมากนะครับเมื่อก่อนใครใส่ skin นี้โดดล่มลงไปนะโอ้โหมีแต่คนวิ่งหนีเขาคิดว่าตัวตึง แต่จริงๆก็ตึงนะล้มเนี่ยดังตึงเลย วันนี้พยายามจะแต่งให้มันแบบว่าเก่าที่สุดนะครับแต่รู้สึกจะลืมถอดหมัด หมัดน้ำแข็งยุคนั้นมันยังไม่มานะอุ้ยลงมาได้ซองไฟเลยอะไรกันครับเนี่ยสงสัยมันจะอยากให้ผมเล่นนะวันนี้ ลงมาปุ๊บเข้ามือปั๊บเดี๋ยวก็ต้องรีบวิ่งไปยิงคนปุ๊บเฮ้ย มาจริงด้วยเว้ย มาก่อนเลยเหรอน้องสาวไปก่อนนะติดโลอูแหละ <laughs> กรีนไม่ไหวเออเชื่อแล้วว่าไม่ไหวจริง เฮ้ย พาเพื่อนมาด้วยเนี่ย เอ้าเพื่อน อ๋อไอ้นี่มันเล่นเชิงมันไปไกลๆก่อนไงเฮ้ยเล่นระเบิดเหรอระเบิดเหรอเราอ่ะอืดเออเชื่อ เชื่อแล้วว่าอืด นึกว่าทำไมไม่เข้ามาชาร์จไอ้นี่มันเล่นปืนลูดไงมันรู้ว่าผมถือลูกซองนะครับ ไป ทั้งอืดทั้งกรีนไปเถิดทั้งคู่ มาลงมาแป๊บเดียวได้สกากับซองไฟแล้วนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะมีดวงนะดวงมันอยากจะให้ผมเล่นไง คู่ปืน skin ยุคตำนานสมัยเก่า บอกเลยว่าสอง skin เนี้ย ผู้เล่นยุคเมื่อก่อนน่ะมีใช้แน่นอนใช่ไหมไม่ใช้ถาวรก็ต้องใช้ชั่วคราวแหละคือต้องได้เคยจับนะครับเพราะว่ายุคนั้นคือมันเป็น skin ที่อยู่ในระดับต้นๆจริงๆ ตัวเลือกเนี่ยมันยังมีไม่เยอะเฮ้ย ใครอะ พ่อหนุ่ม นายมาแต่ใดเนี่ย โผล่มาก็เปิดเลยเหรออุ๊ยไปนี่ว่าไอ้นี่จะเอาผมตายแอบแป๊บ ขอถอยตั้งหลักก่อนนะนับ ยังไม่เลิกตามเหรอ ไม่ให้ยิงหรอก ไม่ให้ยิงหรอกจะยังหนับ ตึงใช่ไหมเราอ่ะยอยสองที จะกดแดบใส่ซะหน่อยนะพวกไปเกิดซะก่อน ทำไมเขาไปเกิดไวจังเขาแบบกดยอมเหรอมันมีปุ่มกดยอมหรือเปล่า กดยอมจะได้รีบไปเกิด กำลังจะแดบใส่สักแปดทีนะเมื่อกี้พี่เขาไปก่อนเลยอดดูแดบเลย ซื้อชิปอัปเกรดก่อนนะครับสกาชมพูยุคนี้มันไม่เหมือนยุคเมื่อสี่ปีที่แล้วนะปกติ skin ก็ลั่นอยู่แล้วใส่ชิปอัปเกรดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้วันนี้ผมใส่ลูน่าตัวรัวมาด้วยนะรัวขี้แตกอะบอกเลย ปกติหนึ่งวินี่ก็ยิงเป็นสิบนัดนะครับใส่ลูน่าเข้าไปนี่บอกเลยคูณสอง ลูน่ากับชิปอัพสามนี่สับยิงตัวแตก ลาก่อยนะนะตายคาซอกรถ ตัวแตกหมดอะบอกตรง โดดเป็นจิงโจ้เลยไอ้นี่ นายตี้ใครอะเพื่อน มาดีๆมาคุยกันหน่อยดี มานี่เดี๋ยวดับให้เดี๋ยวดับไว้อะไรนะแต่ก่อนอื่นขอยิงก่อน ปีนขึ้นไปทำไมล่ะน่ะ ลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ จะลงไหมนับ ลงไหมนับไก่อ้ำ นี่มันต้องดับโชว์ไปหนึ่งที <laughs> บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยยิงเสร็จดับใส่อ่ามีความสุขมากยุคนั้น นี่ผมให้ดู skin กล่องศพนะวันนี้เลือก skin เก่ายุคนั้นมาด้วยนะครับอ่ามันจะเป็นเหมือนเด็กก้มหัวแล้วก็กางเกงหลุดตูด เมื่อก่อนมีขายอยู่ skin เดียวกว่าจะได้เปลี่ยนเนี่ยนานมากนะครับกว่าจะมีลายใหม่ๆเข้ามาใส่อยู่แต่อันเนี้ยผมจำได้แม่นเลยยุคนั้น skin มันน้อยจริงๆนะครับกว่าเขาจะปล่อยออกมาไม่เหมือนหลังๆมาทุกวัน เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ เรามาดูชุดกันดีกว่านะจ๊ะต้องเลือกทำเลแบบเด่นๆหน่อยยืนมาบนก้อนหินนี่แหละและนี่ก็คือ skin เก่าชุดนักโทษตึงๆมาพร้อมแว่นเจ้าพ่อและทรงผมคนป่านะครับเซตนี้บอกเลยเมื่อก่อนยอดนิยมพร้อมกระเป๋าหมีด้วยอ่าครบเซตโคตรตึงโคตรอันตรายส่วนปืนก็เป็นสกาชมพูกับซองไฟนะครับอ่าไหนขอแอคท่าเต้นจัดไปหนึ่งบทเพลง
พวกกูวัยรุ่นคำมีอยากลองส้นตีนอยากลองสักทีอ่ะพวกมึงนะมาจัดสักทีเข้ามาจัดเขาที่หน้าสักกูสักทีดิ
แล้วใครเขายิงอะไรเนี่ยคนกำลังดูชุดเลยหึ ยิงอะไรหรอยิงอะไรหรอ ยิงอะไรหรอ ยิงอะไรหรอนายไก่ย่างรู้จักหรือเปล่าหึสกาชมพูสับยิงอ่ะ สับหมดอ่ะสับหมดไม่สนลูกใคร ไม่ให้ชุบด้วยนี่ซ้ำทิ้งเป็นไง ซ้ำทิ้งตึงๆ เหลือตัวหนึ่งไอ้แก๊งล่าบอส เดี๋ยวเราค่อยๆดันไปก่อน วันนี้เราต้องแย่งบอสแย่งไม่ให้เขายิง เขาจะมาเอาปืนใช่ไหม เล็งอะไรล่ะพ่อหนุ่ม แดบโชว์ไปหนึ่งทีนี่ยิงเสร็จแดบทักทาย แล้วใครแว้นรถโอ้โหรถจี๊ปซะด้วย มานี่สิ บอกก่อนเลยเอาลงด้วยเอาแล้วไอ้นี่ไม่ลงนั่งทำไม ลงไม่พร้อมกันเลยนะพวกเธอน่ะเพื่อนโดดแต่นายยังนั่ง ไม่ได้นัดกันใช่ไหม วันนี้รู้สึกว่ามันเดือดดีจริงๆเป็นอย่างนี้ทุกวันก็ดีนะคึกครื้น ลงมาจะได้ไม่เหงา จริงๆอ่ะอยากให้ Free Fire มีสักโหมดหนึ่งนะแบบว่าห้าสิบคนเมืองเดียวอ่ะ โดดลงเมืองพีคห้าสิบคนอะไรอย่างงี้เฮ้ย มาไงอ่ะ มายังไงหึกบเหวอ โชว์ dab ไปหนึ่งทีไปนี่ยิงเสร็จมันต้อง dab มานี่กระทะแถมให้ด้วย อันนี้น้องน่าจะหัดเล่นนะยังชุดเหลืองอยู่เลยชุดเหลืองเดี๋ยวนี้เป็นชุดแบบเริ่มต้นนะฮะอุ้ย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 เอออะเอออะอะไรอีอึ อีอึอะอะอึอึอึเอ๊ะเอ๊ะ ใครมาเปิดอะไรผมเนี่ยเพื่อนกบเหวอหรือเปล่า เดี๋ยวเหวอแน่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนหนึ่งอ่ะแปะหัวนะ อ้าวหนีเฉยทำไมทำงี้อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครไล่หลังผมมา รู้สึกจะโดนล้อมนะเนี่ย ไม่ใช่ล้อมธรรมดา ล้อมหน้าล้อมหลัง เสียงอยู่ข้างบน แหมปิดทางซะด้วย ปิดยังไงเนี่ยรู้ไปเลย เปิดก่อนได้ปูด เน้นๆโดนเน้นๆเจ็บแน่นอนสู้หรอ สู้หรอมาแง่ว แดบโชว์ไปหนึ่งทีนี่ทักทายเฮ้ย มาไงนอนนะแก้มองอีหยังวะ แดบทักทายไปอีกหนึ่งที ทักทาย and goodbye เลยนะ อันนี้คุณตี้นี่หว่าน่าจะตามเสียงปืนมา คือยิงเสร็จตายเลยนะไม่มีล้มอันนี้คือคนละตี้เขาเป็นคนสุดท้ายของตี้ด้วย ความหวังของหมู่บ้าน ไม่น่าเลยเอาชีวิตมาทิ้งที่โรงพยาบาล เฮ้ย เติ้ล มาไงอ่ะ อ้าวเฮ้ย ทำไมลัดกันอย่างงี้ โนแลน เหยียบกับระเบิดซะด้วย ทำไมนายทำแบบนี้ นายมากับใคร จะมาชาร์จผมปะเนี่ย เริ่มระแวงไม่รู้กี่คนถอยตั้งหลักแป๊บ ล้มหนึ่งซ้ำทิ้งเลยทันทัน นี่นายเองเหรอทันจิโร่ชื่อเล่นนายใช่ไหมทันทันเนี่ย อุ้ยเต็มโรงพยาบาลเลยนี่หว่าผมคิดถูกแล้วที่ออกมาก่อน ถ้าอยู่เนี่ยน่าจะโดนลุม อ้าวคุณตี้หรอ อ้าวคุณตี้ซัดกันเอง สวยดีงี้ รอเลยเดี๋ยวรอเก็บซากเลย รอก็เปิดกันเลอะๆก่อนอุ้ยเสียงอย่างลั่น อ้าวโนแลเรียบร้อย อดล้างแค้นเลยโดนตี้นั้นเก็บไปสักก้อน ทีนี้ไอ้ตี้ที่เขายิงชนะมาได้เนี่ย มันกี่คนผมว่าน่าจะสองนะสองชนะหนึ่งใช่ไหม วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยนะโรงพยาบาลเนี่ยอุ้ยข้างหลังก็มีเก็บ airdrop อยู่คนนึง เอาโดด โดดอย่างนี้แปะหัวนะแม่ซ้ำไม่ได้ หยอด อาร์ จี เอส ตึงๆไป อาร์ จี เอส ตึงๆเอาร่วงนะจ๊ะ จะวิ่งหนีเหรอไม่ให้หนีนะ รีบซ้ำตึงๆ และใครเขาวิ่งผ่านครับเนี่ย ผมแดบใส่ให้ด้วยอะ แดบหมดไม่สนลูกใคร ทักทายกันเต็มที่รำลึกความหลังเฮ้ย ลงอย่างนี้เลยเหรอทันทันใครชุบมาอ๋อ น่าจะเพื่อนเขาอยู่ในวง แล้วมาชุบลงตรงนี้ซะด้วยนะ ไหนดูดิ เขาจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนล้มอยู่เนี่ย ยังไงครับ อูแด น่าสงสารทันทันเขานะครับไม่มีใครมาช่วยเนี่ยเป็นผมผมก็ไปช่วยนะไปโดดใหม่เถอะ ออกมาก็ตายฟรี ตัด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  สับหมดไม่สนลูกใคร ไอ้นี่ก็ขยันแอบซะด้วยนะ จะดันเข้าวงใช่ไหมตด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  อ่ามีสวนด้วย มาดิ แลกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ skin เก่าแต่ก็ยังยิงเข้าอยู่นะนี่เดี๋ยวโชว์ท่าไม้ตายแดบปลุกพลัง ปลุกพลังก่อนออกศึกสุดท้าย ยังจำความรู้สึกตอนเล่นสกาชมพูแรกๆได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ถาวรนะเมื่อก่อนได้แบบชั่วคราวเออสมัยก่อน จี เอ็ม เขาจะเอาปืนชั่วคราวไปยัดไว้ในตู้และบางคนสุ่มเท่าไหร่ถาวรก็ไม่ออกสุ่มกันทีโอ้โหใช้ปืนได้เป็นเดือนสองเดือนอะ แล้วผมก็จะชอบสุ่มแบบชั่วคราวมาใช้นะครับยังไม่รีบเอาถาวรเพราะว่าบางทีเราสุ่มได้ปืนมาสองเดือนอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไปก่อนใช้ให้มันหมดไปก่อนกว่าจะครบสองเดือนเนี่ยเผลอๆมี skin ใหม่ออกมาอีกนะครับ เออก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบไง มาเพื่อน วงบีบแล้ว มาบวกกันเตอะ นายจะเอายังไง จะเอาซองไฟหรือจะสกาชมพู สกาไหม วงบีบนั่นน่ะ ไม่เข้าตายนั่นน่ะ อ่า นายไม่เข้า เดี๋ยวเราส่งระเบิดไปคุยด้วยก่อนปะ ระเบิดน้ำกรดนะ อันนี้ระเบิดยุคใหม่นะครับ ยุคเก่าไม่มีหรอกน้ำกรด มีแต่ไอวอลแบบไม่มี skin เฮ้ย อ้อมซะด้วยไอ้นี่ มีเยอะ วันเนี้ยบอกเลย ไม่ต้องยิงแล้วมั้งเนี่ย มาจัดให้ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก หกลูก แถม สรุปตายระเบิดไม่ได้ยิง พี่เขาดันอย่างเดียวเลยนะ ไม่ยอมออกมาจากไอวอล ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกาชมพู skin เก่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะฮะ ถึงแม้เราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเล่น Free Fire ใน patch เก่าๆได้ แต่พอเอา skin ในยุคสมัยนั้นกลับมาเล่นเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆในช่วงเวลานั้นอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงใครว่างก็หยิบมาเล่นได้นะฮะรำลึกความหลังยิงเสร็จ dab โชว์